เอาละเว้ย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  ทู พี เอาละเว้ยเอาละเว้ย Southside เอาละเว้ยเอาละเว้ย Southside
สวัสดีครับพี่โต้ง
สวัสดีครับพี่โต้ง
ทู พี come around here เอาละเว้ย
เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ ดีครับ วันนี้ไปทำธุระมาถึงเวลาเข้าสตูดิโอ
ทักทายทีมงาน Woody หน่อยครับ
What's up What's up What's up Good afternoon สวัสดีครับ
สิบปีฮิปฮอปยังไม่ come back uh uh you can't stop เนี่ยพลังแรปออกกระแสเริ่มสั่นแต่กูไม่คิด
แต่หน้าโต้งแบบแนวสงกรานต์ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่สงกรานต์นักร้องนะ ช่วงสงกรานต์อะ
อย่าทำร้ายกันเลย
สงสัยว่าถ้าพี่วู้ดดี้เขาแต่งตัวเป็นแรปแรปอะ
ให้วาดรูปอะ
จะออกมาแบบ
ยากไปพี่
ไม่เอาเหมือน
ยากไป ยากโอ้โหพี่นึกว่าว่าต้นไม้ว่าพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
ตามจินตนาการ
มันจะเป็นขยะเลยขยะเลยพี่วาดมาแล้วมัน เหนื่อยก็ไม่ใช่วาดพี่วู้ดดี้แต่งตัวฮิปฮอปอะพี่ ยากไปไอ้ปากไม่ต้องพูดนะครับ
พาพี่วู้ดดี้ไปแต่งฮิปฮอปนี่จัดให้ได้ไหมครับ
สบายครับสบายมากเลย แต่วาดรูปอันนี้ขอ อันนี้ยาก
เปิด
ยากไป
ชุดไหนที่ให้พี่วู้ดดี้ใส่
ยากไป
เออได้ไหม
เออได้แล้วเอาหน้าเอาหน้ามาแปะทั้งแทนได้ไหมฮะ
เออดีว่ะ
หนังสือญี่ปุ่นไปไหนหมดแล้วพี่แก้ว
ข้างล่างนี้ไหมคะข้างล่างนี้
ญี่ปุ่นนี่หนังสืออะไรครับ
หนังสือหนังสือแฟชั่นครับแฟชั่นครับ ให้พี่วู้ดดี้ใส่เบฟ
เอฟนะ
นี่ ลองเอาหน้าพี่วู้ดดี้มาใส่ครับ มีหมวกนะครับ เข็มขัด เข็มขัดต้อง bling bling ด้วย เสื้อลาย camo นี่ adapt ก็ได้ทุกอย่าง
แนะนำการแต่งตัวของโต้งหน่อย
ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้แหละครับ
อ่ะแนวไหนอะไร
อย่างอันนี้มันก็เป็นการ adapt ที่แบบว่า จริงๆแล้วมันเป็นเสื้อของพวกทหาร แล้วก็อันนี้เขามาทำเป็นลายลายใหม่ จริงๆแล้วมันมันเป็นเหมือนเสื้อที่แบบเอาไว้แบบเหมือนทหารจริงๆรบกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เขามาทำเป็นลายแฟชั่นรัตโก้อันนี้ก็ adapt มาจากพวกทหารนะครับตรงที่ผมจะชอบเป็นการแฟชั่นที่มัน adapt มากางเกงยีน sneaker นะครับจริงๆก็จริงๆก็ชอบใส่เสื้อยืดสบายๆ
สวัสดีครับพี่แก้ว
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือคนดูแลคุณโต้งนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยเล่าเล่าหน่อยเรื่องในอดีตอะไรเงี้ย
พี่ไม่เคยเห็นแรปเปอร์คนไหนวัยเท่าโต้งอะตอนนี้อาจจะเริ่มแบบเหมือน slow ลงนิดนึง เพราะว่าทำงานเยอะ แต่ตอนเด็กๆเนี่ยคือสับแหลกอะ
พี่เจอโต้งตอนอายุเท่าไหร่อะ
สิบสาม
สิบสามสิบสี่
มาขอเล่นเปิดไทเท
จริงเหรอที่ไหน
ที่ภูเก็ตค่ะ ถ้าเราเห็นใน The Rapper ซีซั่นใหม่อ่ะ มีน้องตัวเล็กๆคนหนึ่งน้องน้องบอลแลกเป็น feel แบบนั้นอะ
อืม
feel จิ๋วหลิวแบบบอลแลกอะแล้วแต่ว่าตัวโตกว่าหน่อย เพราะว่าเขาอายุมากกว่า
ให้
ให้สิ
เออ
ถ้าเขาถ้าเขากล้าขนาดเดินมาขอเราอะได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่ถ้าเขากล้าเขาเป็นเด็กกล้าที่จะมาพูดกับผู้ใหญ่ ขอแบบสุภาพนะไม่ใช่แบบปีนเกลียวอะไรอย่างนี้นะขอเล่นเปิดอะไรเงี้ย ก็ต้องให้เขาลอง
เกิดเลยใช่ไหม
ไม่เกิดไม่เกิดเขา
ถ่ายแล้วสวัสดีครับ พี่โต้งให้มาฮะเลยต้องนั่งวินมา
อะไรนะโต้งบอกว่าอะไรนะ
พี่โต้งบอกให้รีบมาฮะเลยต้องนั่งวินมา
ให้รีบมาจากไหนฮะ
พระรามเก้าฮะแถวๆเนี้ย
แล้วเขาบอกว่ามาทำไม
ไม่รู้เหมือนกันบอกให้มาก่อน
ยังไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้อะไร
เขาทำอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้เลย
แล้วกินข้าวอะไรเนี่ย
ยังเลยพี่
แปดแปดได้สิบหกครับผม
ต่อมาอ่ะก่อนสุดท้ายอีกหนึ่งงานไป
โอ้โหเริ่ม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 เลย
โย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 
เออจบกับวู้ดดี้จบกับวู้ดดี้มาบิดเอ้โอ้ดีเจกู หน้าไม่เหมาะกับอาชีพนี้เลย อ้าวดีเจดีเจสมิธอาชีพไหม
วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า
แน่นอนเหรอครับ
ใช่ครับ นอนน้อยฮะ
ไหวไหมครับ
ได้อยู่ครับ เรื่อยๆครับ รอเขาถ่ายกันครับ
ถามเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่ง
ได้ครับ
มีแฟนยัง
เฮ้ย เฮ้ย พี่อ้อยมีนะ
อะไรนะ
พี่ว่ามียังนะ
ให้เดาเหรอ
เออ
อ๋อมีแล้วโอเคโอ้
อ้าวพี่ตอบแล้วนะตามนั้นนะพี่บอกแล้วตามนั้นเลย
อ่ะถามนิดเดียว ชื่อคล้ายๆคุณพ่อโต้งไหม
ไม่ขายไม่ขายเลยพี่
อ๋อแล้วไม่เหมือนกันนะตรงนี้
อย่าขายกันสักเรื่องนะพี่
WoodyWorld แต่คุณรู้ WoodyWorld แต่คุณรู้ผมเกิดมาคุย ไม่ได้โม้เพราะว่า flow ผมไม่ได้โม้เพราะว่า flow ผมผมระเบิดกระจุย ไม่ได้โม้เพราะว่า flow ผมระเบิดกระจุย
สิบปีฮิปฮอปยังไม่ come back uh uh you can't stop เนี่ยพลังแรปออกกระแสเริ่มสั่นแต่กูไม่คิดเลิกลาถึงตอนเนี้ย right here เนี่ยกูยังแรปมึงรู้ว่า บี เค เค ยังคง run that สาวสาว say hi ผมบางอันแน่อยู่ท้องรอ เอ อาร์ โวยวายกินตะโกนสาวสาวอยู่บน